สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนซีซ่าเองครับวันนี้ผมจะมารีวิวเค้กทุเรียนจากเซเว่นครับ รสออกใหม่ด้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ไอ้เยอะๆ แกะยากมากเลย นี่ไงครับ นี่ครับ แต่ผมจะดึง ถุงพลาสติกออกนะครับ
กลิ่นหอมไหมคะ ลองดมดู
หอมมากเลยครับ
หอมกลิ่นอะไรคะ
ทุเรียน ครับ ไม่มีช้อนด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ นี่ครับ อร่อยมากเลยครับ อืม
อืม
อร่อยอร่อยอร่อยครับ ดูข้างในจะเป็นเค้กของทุเรียนด้วยครับ
ไหนคะ อืม
อืมข้างบนจะเป็นทุเรียนด้วยครับ นี่ครับ อร่อยมากเลย อืม ไปเหมาเซเว่นไม้หมดเลยดีกว่า ทุเรียนอ่อน แต่ว่า ข้างในมันมีไส้ด้วยครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะกินให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ อร่อยมากเลยครับ นี่ครับ อืม คำนี้ไม่ว่าจะ เรียบร้อย อร่อยมากเลย อืม อร่อยมากเลยครับ อืมครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ให้ถึงหนึ่งพันไลค์ นะ ก็กุม ก็กุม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 